ขอมาลองกับเขาบ้างนะครับ
แปลภาษา
นี่
YouTube มีการแจ้งเตือนสี่ราย Home
นี่ลองเข้าเมนู Talkback ปุ๊บ
เมนู Talkback อธิบายรูปภาพ อ่านจากรายการที่ คัดลอกวลีที่พูด ภาษาที่พูด การค้นหาในหน้าจอ ซ่อนหน้าจอ คำสั่งเสียง การตั้งค่า Talkback การตั้งค่าการอ่านออกเสียงข้อความ
อ่ะลองเข้าไปในนี้ก่อนเนาะหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน Talkback นะครับ
เสียงภาษาไทย ไทย
อ่ะเข้ามาแล้วคือเอ่อเห็นเพื่อนๆเล่นกันมาตั้งแต่ประมาณวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับผมแต่ผมเองเนี่ยรอแล้วรอเล่าตั้งแต่เสาร์อาทิตย์จันทร์แล้ววันนี้วันอังคารก็เข้าไปใน Play Store ตัวอ่าตัวไหนเนาะ
เสียงภาษาไทย ขนาด เครื่องหมายตัวหนอน
อ่าอันนี้เรา
ข้อมูลเสียง
เดี๋ยวขออนุญาตออกมาก่อนออกมาก่อนนะครับออกมาก่อน
ตัวเลือกของ Google T ตัวเลือกของ
อ่านี่ครับ ปึ๊บ
Output การอ่านออก
ปึ๊บ
เครื่องมือที่ต้องการ Speech Recognition and Synthesis from Google อยู่ในรายการ
อ่าตัวนี้ครับ Speech Recognition and Synthesizer by Google เนี่ยครับเพื่อนๆเล่นกันบอกว่ามีเสียงภาษาไทยก็คือคล้ายๆน่าจะเสียง Gemini แหละครับแล้วก็เสียงผู้ชายอีกหนึ่งเสียงให้เล่นด้วยผมเองก็เอ๊ะทำไมของเราไม่ได้ก็อัปเดตไม่ได้แต่วันนี้ผมก็เลยลองแล้วกันก็เลยไปไปหาไฟล์ เอ พี เค มานะครับผมแล้วทำการกดกดติดตั้งแต่มันก็ให้ผมอัปเดตพออัปเดตแล้วมันก็เปลี่ยนเป็นเสียงนี้เลยครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตไปที่
การตั้งค่าปุ่ม
การตั้งค่าที่อยู่ในการตั้งค่าการออกเสียงข้อความนะครับ
ตัวเลือกของ Google ที
แล้วก็ไปที่
ที ติด
ติดตั้งข้อมูลเสียงมันจะรู้สึก
ติดตั้งข้อมูลเสียง ข้อมูลเสียงของ Google ที ที เอส
หน่วงผมก็หน่วงน้อยลงนะแต่ก็ยังมีอาการหน่วงอยู่นะครับอ่าแล้วก็ไปหาไทย
ญี่ปุ่น โทครี
ญี่ปุ่น
ดัชเนดัช เดนมาร์ก ตุรกี เตลูทมิฬอิไทย
อ่า
เสียงภาษาไทย ไทย
ที่สื่อที่ขออนุญาตเอ่ยถึงนะคุณน่าจะเป็นคุณทิติวัฒน์นะทำไว้ก็บอกว่ามีเสียงผู้ชายด้วยแล้วของผมมีไหมเนี่ย
เสียงภาษาไทย ขนาด เครื่องหมายตัวหนอน แปดจุดเก้า เมกะไบต์
เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราไม่ต้องโหลดเสียงหรืออะไรยังไงมันอยู่ๆมันก็มาเองเพราะไฟล์มันก็ แปดจุดเก้า เมกเท่าเดิมหรือว่าเพราะเราต่อ Wi-Fi ด้วยเนาะมันถึงโหลดมาให้
ลบแพ็ค เสียง หนึ่ง
เนี่ยเสียงหนึ่ง
หนึ่ง เลือกไว้ ปุ่มตัวเลือก
อ่าเสียงหนึ่งคือเสียงผู้หญิงเนี่ยก็คือเสียงของน่าจะเป็น Gemini แต่ว่าใส่สู้ Gemini ในที่เราใช้โอเค Google ไม่ได้เนาะ
เล่น เสียงสองสองจาก
อ่าแล้วก็เสียงสอง
ไม่ได้เลือกไว้ปุ่มตัวเลือก
อ่าตัวนี้ตัวนี้
เลือกไว้ ปุ่มตัวเลือก สองจาก สอง
อ่านี่ครับ
เล่นข้อความตัวอย่างสำหรับเสียง ไอ ไอ ปุ่ม
นี่เล่นข้อความ
นี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
อุ้ยเร็วไปหน่อย
เลือกไว้ ปุ่มตัวเลือก เสียง สอง เล่นข้อความตัวอย่าง ไม่ได้เลือกไว้ ปุ่มตัวเลือก
อันนี้ให้ฟังเสียงผู้ชาย
เสียง หนึ่ง ลบแพ็กเสียง ปุ่ม ขนาด เครื่องหมายตัวหนอน แปดจุดเก้า เมกะไบต์ เสียงภาษาไทย ไทยขนาด
อ่า
เครื่องหมายตัวหนอน
อ่ามีมีถ้ามีการแจ้งเตือนอะไรมาต้องขออภัยเนาะ
ลบแพ็กเสียงปุ่ม ไม่ได้เลือกไว้ เล่น ไม่ได้เลือกไว้ปุ่มตัวเลือก
อ่า ผมเลือกเลือกเป็นเสียงหนึ่งเหมือนเดิม
เลือกไว้ ปุ่มตัวเลือก หนึ่งจาก
อ่า
เล่น เสียง ไม่ได้เลือก เล่นข้อความตัว
เนี่ยก็ก็จะมีเสียงหนึ่งและเสียงสองนะครับซึ่ง
Pixel Launcher
ในส่วนของตัว Speech Recognition and Synthesizer by Google เนี่ยก็ ใครที่จะใช้ได้ก็คงจะคงรออีกไม่นานเนาะเพราะว่า เข้าไปใน Play Store แล้วก็ลองไปหาการอัปเดตดู ถ้าอัปเดตแล้วใครอัปเดตแล้วเสียงเปลี่ยนเลย มันมันไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับ คือถ้าอยู่ๆเสียงเปลี่ยนจากเสียงเดิมเป็นเสียงใหม่คุณก็ใช้งานได้เลย แต่ว่าถ้ายังไม่ได้ก็รอสักนิดนึง หรือถ้าใครใจร้อนแล้ว ยอมรับกับความเสี่ยงจากไฟล์ เอ พี เค ได้ อืม ก็ลองลองค้นหาจากใน Google ได้นะ ก็มีคนแปะไฟล์นั้นไฟล์ไว้เป็นของผมเป็นหนึ่ง สองศูนย์สองสี่หนึ่งหนึ่งสองห้านะครับ ประมาณนี้เนาะที่เป็นไฟล์ .apk มาก็อืมแต่เขาบอกว่าอัปเดตของผมที่ได้มันคืออัปเดตล่าสุดคือ สิบห้า December สิบห้า ธันวานะครับ
ไลน์มีการแจ้งเตือนศูนย์รายการ
เนี่ยก็จะได้เสียงแบบนี้
หน้าจอหลักสองแสนดีไลท์ Messenger มีการแจ้งเตือนศูนย์รายการ
อยากให้เร็วขึ้น
อักขระ การดำความเร็วในการ
อ่า นี่ปึ๊บปึ๊บ
ความเร็วในการพูด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ความเร็วในการพูด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไลน์ Messenger มี TikTok มี Add Music Copilot
ผมก็ว่ามันมีความหน่วงเดิมของเอ่อในส่วนของตัวตัวเขาเองอยู่แล้วอ่ะไหนลอง
ค้นหา
อ่าค้นหาเห็นเขาว่า
Google เมนูยุบแล้ว
ถึงแม้ว่าเสียงจะเปลี่ยนไป
แสดงรายการ นาฬิกา
เออนอน
หน้าต่างจีบอร์ด
นอนหนูก็ยังเป็น
สระอา สอเสือ นาฬิกา
นาฬิกา
ยอยักษ์ บอ
บอใบไม้ก็เป็นบอเออตามที่เขาบอกเละเลยเป๊ะเลยนะครับคนที่ได้ใช้ก่อนผมแล้วอ่ะ
หมายโทร ดอเด็ก
อ่ะ
กอไก่ คลิปบอร์ด
อ่ะก็เท่ากับว่า
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว Pixel Launcher
เป็นการ อัปเดตเรื่องราวของผมเองก็ไม่ยอมอัปเดตผมก็เลยบังคับ <laughs> อัปเดตเองเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวข่าวด่วนข่าวไว อ่าถือว่าเป็นข่าวดีในส่วนของ เอ่อคนที่ใช้ Android แล้วกันที่ใน ในตอนนี้และหลายคนได้ใช้งานแล้วและในอนาคตประมาณผมว่าน่าจะหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยหลายคนก็น่าจะได้ใช้เสียงสองเสียงเนี้ยสำหรับสำหรับคนที่ใช้เสียง Speech Recognition and Synthesizer by Google แล้วกันอู้ Google Text to Speech แล้วกันนะครับก็คงจะได้ใช้งานก็หวังว่าก็เป็นข่าวดีสำหรับหลายคนและเสียงเดิมก็ หายไปเลยอ่ะใครยังจะจดจำเสียงเดิมอยู่ก็น่าจะอดใช้งานแล้วเนาะเขาน่าจะเป็นสามเสียงให้เราเลือกเนาะโอเควันนี้ข่าวด่วนข่าวไวข่าวดีข่าวร้ายไอทีจากบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่พลัสนำมาฝากกันนะครับ
ค้นหาด้วยเสียง ปุ่ม
อ่าค้นหาด้วยเสียงเหรอ
Google Lens ปุ่ม
อ่าเนี่ยเสียงโอเคนะไปก่อนละครับสวัสดีครับผม